ครับผม วัน วันนี้จะมาพูดถึงไอ้ การแก้ไขปัญหา โทรศัพท์ชาร์จแบต เข้านะครับ ชาร์จเข้าแต่เปอร์เซ็นต์แบต ไม่เพิ่มนะครับ ตัวนี้ผม เพิ่งซ่อมให้นะครับ ซ่อมให้ลูกค้าไป คือเสียบแบตเข้าไป เสียบแบตเข้าไปคืออาการนะครับ เสียบตัวนี้เราลองถอดนะครับ เสียบแบตเข้าไปปุ๊บ เข้าคำว่าชาร์จนะครับ ชาร์จเข้าครับ ชาร์จเข้า แต่ว่าค้างอยู่มันที่เดิมครับ ค้างอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ขยับไปไหนอย่างงี้ครับ ไม่ขยับเพิ่ม ไม่ขยับ ไม่ขยับเพิ่มครับ อยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันจะจะลดลงเรื่อยๆนะครับ คือชาร์จเข้า แต่ แต่เปอร์เซ็นต์แบต ไม่เพิ่มนะครับ ชาร์จเข้าปกติ เอาสายชาร์จ ตัวไหนมาชาร์จก็ ชาร์จเข้าเหมือนกันนะครับ ชาร์จเข้าเหมือนกัน แต่เปอร์เซ็นต์แบบ ไม่เพิ่มไปไหนนะครับ ยิ่งเปิดยิ่งลดลงแล้วก็เครื่องดับไปเลยนะครับ อาการนี้ผม เจอด้วย ต- ตัวเองนะครับ สาเหตุหลักๆคือ ตูดชาร์จครับ นี่ครับ ตูดชาร์จอีกตัวนี้นะครับ ถ้าจะรู้เห็นนี่ครับ ตูดชาร์จอีกตัวนี้ครับ เสียครับ ตูดชาร์จอาจจะมีอะไรไปเกาะหรือเป็นสนิมเป็นอะไรครับ ตูดชาร์จตัวนี้นะครับ ตูดชาร์จตัวนี้ครับ มัน มันเสียนะครับ ไม่เสียหรอกครับ อ่ะ อาจจะมีอะไรไปเป็นฝุ่นเป็นอะไรไปเกาะมันอยู่ตรงขามันครับ ตูดชาร์จตัวนี้มันจะ ถ้าเท่าที่ผมเคยแกะมันจะมีอยู่ประมาณ สี่ขาหรือห้าขาครับ อยู่ข้างในครับ เป็นขา ที่มันจะเชื่อมต่อกับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ จะเชื่อมต่อกับตัวนี้ มันจะมีอยู่สี่ขาหรือห้าขานะครับ คือวิธีแก้ของผมนะครับ ให้ เพื่อนๆนะครับ ไปหาสาย ที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ที่มันเสียเนี่ยครับ สาย สายเก่านะครับ ที่มันเสียนะครับ แล้วก็ แอล แอลกอฮอล์นะครับ นี่ นี่เป็นแอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์ล้างมือ แอลกอฮอล์ล้างแผลนะครับ น้ำสีฟ้าใสๆนะครับ แอลกอฮอล์นะครับ มานะครับ วิธีการก็อย่างนี้ ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวสาธิตดูครับ ให้เทแอล เทแอลกอฮอล์ใส่ฝา ประมาณนี้นะครับ เท เทนิดนึงครับ เทไป เทแอลกอฮอล์ แล้วก็เอาสายที่เราไม่ได้ใช้นะครับ จุ่มครับ สายที่เราทิ้งแล้วนะครับ จุ่มไว้ครับ จุ่มค้างไว้ครับ จุ่ม จุ่ม จุ่มให้แอลกอฮอล์มันซึมเข้าไป ข้างในนะครับ จุ่มเข้าไปนะครับ เข้าไปข้างใน จุ่มเสร็จนะครับ แล้วก็เอาเอาออกมา ก่อนก่อนที่เราจะทำนะครับ ให้เราปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องปิดอะไรก่อนนะครับ ปิดเครื่องโทรศัพท์ปิดอะไรก่อนนะครับ พอเราจุ่มแอลกอฮอล์มาแล้วให้เรามาเสียบครับ เสียบเสียบตูดครับ เสียบแล้วก็ดึง เสียบแล้วก็ดึงงี้ครับ เสียบเสียบเข้าดึงออก เสียบเข้าแล้วก็โยกซ้ายโยกนิดโยกนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ต้องโยกแรงครับ โยกซ้ายโยกขวาขึ้นบนลงล่างนะครับ แล้วก็ดึงออก โยกซ้ายโยกขวา ขึ้นบนลงล่างนะครับนิดๆนะครับไม่ต้องแรงนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับทำอย่างนี้สักสองรอบนะครับ แล้วก็มาจุ่มแอลกอฮอล์ไหมครับ จุ่มแอลกอฮอล์ล้างแผลนะครับ จุ่มแอลกอฮอล์ล้างแผลจุ่มใหม่นะครับ จุ่ม จุ่มใหม่แล้วก็เอามาเสียบไปครับ เสียบโยกซ้ายโยกขวา ขึ้นบนลงล่างนิดนึงนะครับ คือเป็นการล้างมันนะครับ ล้างล้างเศษฝุ่นเศษอะไรอยู่ข้างในนะครับ ที่มันติดอยู่สายชาร์จ ติดอยู่ตูดสายชาร์จนะครับ ติดอยู่ตูดชาร์จนะครับ พอเราทำเสร็จนะครับทำเสร็จใช้ใช้ไดร์เป่านะครับ จะจะเป็นไดร์เป่าผมก็ได้นะครับ ไดร์เป่าผมของแฟนของอะไรก็ได้ครับ เป่ามันครับ เป่าให้มันแห้งนะครับ เป่าให้มันแห้งนี่ครับ เป็นลมเป่าครับ เป่าเป่าให้แห้งนะครับ ประมาณนี้ครับ ใช้ลมเป่านะครับ เป่าให้แห้งนะครับ เป่าให้แห้งแล้วก็ไปลองเสียบชาร์จ เสียบชาร์จดูครับ เสียบชาร์จแล้วมันก็จะเข้าครับ นี่ครับ เครื่องนี้ผมแก้ให้ลูกค้านะครับ นี่ครับ แล้วก็ไปเสียบชาร์จปกติมันก็จะเข้านะครับ นี่คืออาการหลักๆนะครับ อาการหลักๆเลยนะครับ ที่ว่าเสียบสายชาร์จเข้าไปแล้วชาร์จเข้า แต่แต่เปอร์เซ็นต์แบบไม่เพิ่มขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์แบบอยู่ที่เดิมแล้วก็ลดลงตลอดเวลานะครับ ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ชาร์จเข้าแต่แต่เปอร์เซ็นต์แบตไม่เพิ่มนะครับ นี่คือสาเหตุหลักนะครับ สาเหตุลองลองมาก็คือ สายสายตัวนี้เสียนะครับ สายสายอะแดปเตอร์เสียนะครับ สายตัวนี้นะครับเสีย หลักๆอีกอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ สายตัวนี้เสีย เราอย่าไปซื้อซื้อนะครับ แบบของทุกอย่างยี่สิบบาทอย่างเงี้ยครับ ทุกอย่างยี่สิบหรือสายถูกๆนะครับ สายพวกนี้มัน มันจะมีเกรดของมันนะครับ เกรดของมันคือเป็นสายไฟข้างในนะครับ สายไฟเส้นเล็กๆข้างใน คือมันจะมีสายเล็กสายใหญ่นะครับ คือถ้าสายใหญ่ไฟมันวิ่งได้ดี มันก็จะเข้าไวนะครับ ไฟมันก็จะเดินสะดวก แล้วมันก็จะชาร์จเข้าเร็วเข้าเต็มไวอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นสายที่ไม่มีคุณภาพ สายไฟมันเส้นอ่อนเส้นเล็กอย่างนี้ครับ มันก็จะเข้าช้า เข้าช้าพวก พวก พวกอะแดปเตอร์อย่างนี้มันก็จะร้อนนะครับ อะแดปเตอร์พวกนี้มันก็จะร้อน มันก็จะร้อนนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ หัวชาร์จตัวนี้เสียนะครับ หัวชาร์จตัวนี้เสียที่ชาร์จไม่เข้านะครับ ให้เราสังเกตดูให้อ่านดูตัวนี้นะครับ อ่านดูว่าของคู่ตัวที่เราใช้ปัจจุบันนะครับ ของคู่ตัวที่เราใช้ปัจจุบันมันมัน output เท่าไหร่นะครับ output ห้าโวลต์ ห้าโวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์หรือ หนึ่ง แอมป์ หนึ่ง เอ อย่างนี้นะครับ ห้า วี แล้วก็ หนึ่ง เอ อย่างนี้ครับ ให้เราใช้ ถ้าเราไปหาซื้อก็หาซื้อที่มันค่าใกล้เคียงกันนะครับ ค่า output นะครับ output ห้าโวลต์ ห้า ห้า วี หนึ่ง หนึ่ง เอ หรือ หนึ่งจุดห้า เอ อย่างนี้ครับ ห้ามเอาค่าต่ำกว่านี้นะครับ ถ้าเอาค่าต่ำกว่านี้แล้วมันจะทำให้แบต แบตโทรศัพท์เรามันจะเสียนะครับ แบตโทรศัพท์เรามันจะเสีย มันจะเสีย มันจะเสื่อมประมาณนี้ครับ ถ้าหัวชาร์จตัวนี้เราเสียนะครับ หัวชาร์จตัวนี้เราเสีย เราไปหาซื้อใหม่ครับ เราต้องเอาค่าที่มันสูงเท่ากันนะครับ คือค่า output นะครับ ค่าออกนะครับ ไฟออกมันครับ output ห้าโวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์หรือ หนึ่ง แอมป์ หนึ่ง เอ อย่างนี้ครับ ห้า วี หนึ่ง เอ อย่างนี้ครับ ต้องเอาค่าที่มันใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนทุกอย่าง ยี่สิบบาทนะผมไม่แนะนำนะครับ ทุกอย่าง ยี่สิบบาท หรืออะไรถูกๆนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ พวกนี้มันไม่มีประสิทธิภาพนะครับ นี่ครับ ก็มีหัวหัวชาร์จตัวนี้เสีย แล้วก็ลองไปเอาหัวชาร์จของคนอื่นมาชาร์จดูครับ แล้วก็สายตัวนี้เสียลองเปลี่ยนสายตัวนี้ดู ถ้าสายตัวใส่สายตัวนี้ไปแล้ว ใส่หัวชาร์จตัวนี้เข้าไปแล้ว แบตชาร์จเข้า แบตชาร์จเข้า แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แบตไม่เพิ่ม เปอร์เซ็นต์แบตอยู่เท่าเดิมนี่ครับ เป็นที่ตูดชาร์จแน่นอนครับ ตูดชาร์จตัวนี้ครับ ตูดชาร์จอาจจะมีอะไรไปฝุ่นฝุ่นมีฝุ่นมีอะไรไปเกาะอยู่ข้างในครับทำการล้างโดยที่ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับ ใช้แอลกอฮอล์นะครับ ล้างล้างเสร็จแล้วก็เป่านะครับ ใช้เดาไดไดไปเป่าผมนะครับ เป่าผมของแฟนของอะไรเป่ามันครับ ล้างเสร็จแล้วก็เป่าให้มันแห้งแล้วก็ลองเสียบชาร์จดูครับ เข้าแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าแน่นอนครับ ยังไงก็ฟังคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ขอบคุณครับ